อยู่กับพี่บางออนสอนโยนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังเหมือนกัน แล้วก็บริเวณนี้ก็มีอยู่ 4 รายนะครับที่ไปยื่นคำขอแล้วและยังไม่สามารถออกใบอนุญาตได้ เนื่องจากว่าสถานที่เลี้ยงเนี่ยติดเงื่อนไขว่าอยู่ใกล้กับวัดโพทูลนะครับห่างออกมาไม่เกิน 200 เมตร ซึ่งตรงนี้ก็
ไม่ใช่คนพื้นที่
หาวิธีการในการแก้ไขปัญหาให้ เกษตรกรทั้ง 4 รายนี้นะครับ สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้ ซึ่ง ช่องทางในการดำเนินการโดยที่ไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ จะทำอย่างไรทั้งกฎหมายของกรมเจ้าท่า ทั้งกฎหมายของกรมประมงนะครับ เมื่อบังคับใช้แล้วเกิดผลกระทบเชิงลบต่อประชาชนต่อวิถีชีวิตนะครับ ก็มาช่วยกันคิดช่วยกันหาช่องทางครับว่าเราจะก้าวเดินต่อไปอย่างไรครับ